สวัสดีค่ะ AomamStory มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะออมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ฟาโรห์ฟาร์มร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะใช้เส้นทางร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ค่ะ ซึ่งจะผ่านหน้าห้างบิ๊กซีนะคะ พอมาถึงสี่แยกบ้านบัวค่ะ ก็ให้เลี้ยวซ้ายมาทางเจดีย์มหามงคลหลวงตาบัวค่ะ ถัดจากเจดีย์ประมาณ สามร้อย เมตรค่ะ ก็จะถึงแล้วนะคะ ที่ฟาโรห์ฟาร์มร้อยเอ็ดค่ะ ที่เราเห็นด้านหน้านี้เลยค่ะ พอมาถึงนะคะ เราได้ที่จอดรถเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปชมด้านในกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นทางเข้าด้านหน้าที่เราขับรถมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ แล้วก็จะมีจุดนะคะ ที่จะจัดสวนไว้ให้เราไปถ่ายรูปค่ะ หลายๆมุมค่ะ วันนี้ก็พาคุณยายมาด้วยนะคะ คุณยายบัวลองที่ยืนอยู่เสื้อสีชมพูนี้ค่ะ ที่ฟาโรห์ฟาร์มร้อยเอ็ดแห่งนี้นะคะ จัดได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของเมืองร้อยเอ็ดค่ะ ที่จะมีทั้งคาเฟ่นะคะ ให้จิบกาแฟ เครื่องดื่ม แล้วก็มีเค้กด้วยค่ะ ส่วนอาหารนะคะ ก็จะเป็นอาหารประเภทอาหารไทย อาหารฝรั่ง แล้วก็อาหารฟิวชั่นที่รสชาติอร่อยทีเดียวค่ะ ส่วนบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จัดได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนที่นั่งค่ะ ก็จะมีทั้งโซนติดแอร์นะคะ ภายในร้าน แล้วก็มีโซนริมน้ำด้านนอกให้นั่งด้วยค่ะ และก็ยังมีการเปิดให้เข้าชมสัตว์ต่างๆด้วยนะคะ มีทั้งม้า แพะ นก ลา กระต่าย เต่า และก็สัตว์อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ โดยไม่ได้เสียค่าเข้าชมด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ที่นี่ยังมีกิจกรรมสนุกๆให้เล่นกันด้วยค่ะ เช่นขับรถ เอ ที วี ขี่ม้าชมการแสดงของม้านะคะ มีทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ จะมีการจัดแสดงนะคะ ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ ช่วงเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงค่ะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งค่ะ ช่วงเวลาบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ และที่นี่ก็ยังมีที่พักรองรับแขกสามารถที่จะเข้ามาพักที่ฟาร์มนี้ได้เลยค่ะ ที่นี่เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะคะ น้องกวินตัวน้อยนะคะ ก็ดูท่าทางไม่กลัวอะไรเลยค่ะ ขนาดเจออีกัวน่านะคะ ก็ยังไม่กลัวเลยค่ะ คุณพ่อนะคะก็ได้เอาแครอทให้น้องนะคะ ไปให้กระต่าย แต่ท่าทางน้องกวินจะหิวค่ะ เหมือนจะหยิบเข้าปากซะเอง ส่วนแครอทที่เห็นเราถืออยู่ในมือนั้นนะคะ ก็มีขายที่ในฟาร์มนี้เลยค่ะ ถุงละยี่สิบบาทค่ะ สามถุงห้าสิบบาทค่ะ วัตถุประสงค์หลักของที่นี่นะคะ ก็คือเพื่อที่จะอนุรักษ์การขี่ม้าสไตล์คาวบอยในเมืองไทย เป็นการกระตุ้นและสนับสนุนการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ บางครั้งนะคะก็จะมีกิจกรรมการแข่งขันกีฬาขี่ม้าคาวบอย การขี่ม้าบัดดี้ การขี่ม้าเอ็กซ์ตรีมคาวบอย หรือการขี่วัวพยศจำลองเป็นต้นค่ะ
ต้องต้องรอมันหนี อืม กันนะลูกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก หมดแล้วอันนี้หมดแล้ว อุ้ยมันนกนกยูง นกยูงอันนี้นกยูง นกยูง
นี่บ่นกยูงเอ้าแล้วตัวนั่นเด้ ตัวสูงๆนั่นมันเอิ้นอิหยัง
อันนั้นนกกระจอกเทศ
นั่นนกยูง กระจอกเทศ
อันนั้นกระจอกเทศ
แม่เบิ่งแม่มันเป็นตาหิวแฮงแถมมันจ้องเบิ่งแม่
มามา ตรงนี้ให้มันครบทุกตัวเลยนี่
เอาสิให้
มาถือมาอันพูดมาที่สองเลยนะลูกนะ ให้ที่สองเลย
อ๋อบ่กิน
พูดกับว่าซอยแม่
เอ้า บ่กินเลยอ่ะ มันท้องหรือมันป่วยหรือมันเป็นหยัง
ดำดำมาลูกมา
แม่มันเป็นหยังนี่ตัวนี้
ลูก
มันอิ่มบ่
อ่ะดำดำนี่มา โอ้ยลูกได้กินสองเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแกตัวคุณมันแนมหนาเขาอยู่ตรงนี้
ไปไปไปทางพูด
มันว่าสิไกลหอดกูไป
ไป
แม่ตัวนี้มันหิวเด้อนี่เบิ่งช่วงนี่ตัวสูงๆ
ตัวนี้หิวบ่ตัวนี้
ตัวนี้แก้มแดงอ่อง
หิวบ่ ฮะบ่หิวบ่
โอ้เหี้ยแตก
ใส่
น้ำมีหอดที่แขก
มีเนื้อจระเข้ขายผมเด้
อ๋อนั่นน่ะ
อืมแต่ปกติมันมีสองตัว
ตัวน้อย กระวินลองเข้าไปย่างเบิ่งกันน่ะ
อืมแล้วตอมบอกลามันตัวน้อยผลมันสิบ่อิ่ม ปากคือบ่ท้องเขา
มันตัวน้อยมันบ่เป็นตาย้านดอก
อยู่ข้างในเขาจะขายเนื้อ
เว้ย
เนื้อเนื้อสำเร็จเลย
จระเข้ เออ
ไปล้างเบิดแต่ของไม่ใหญ่ล้าง
มีแต่คนนิยม
เดี๋ยวใส่ให้มันหมดก่อน
ซื้อไปให้อัน คนนี้ลุงกินได้เป็นยัง
บ่
อยากกินเนื้องู
มากินแต่แหน่น่ะ ขี้ปลอมละมะ
มันเด็ดสายยางไปล้างที่ไป
เดี๋ยวมันบ่ทันได้แล้วมีไง
คุณ
พี่เวียน
แต่หักเถียกระต่ายเนี่ย ตายคือหนูนี่
อันนี้คือสิพอกันคือสิเข้าได้ อันนี้กินได้ไหมนี่ไป
ไปลูก
เนี่ยนี่
นี่เวลาหมองป้อน
เอาให้มันแน่ผู้
อ๋อตอนนี้หมักเบิ้งอีก
อ้าย
นี่มองมันป้อน
เสียวมือ <laughs> สั่งมัน
เบิ้งลงบ่แบบนี้เอ้า
อ้าว เนี่ยครับ
ไม่อยากบ่กิน
นี่มองป้อนมีอยู่ล่ะ
มามา
เออนั่นละมองป้อน
บ่กล้าเหรอ ใครน่ากลัวกว่ากัน อีกัวน่าหรืออีน่ากลัว
ไปเบิ่งปลาเอาไปชิมไอ้ปลาเนี่ย
อีกัวน่า
หลังจากที่เราเดินให้อาหารสัตว์จนครบแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาหาที่นั่งกินข้าวกันค่ะ ทางที่เราจะเดินไปนี่นะคะ ก็จะเป็นริมสระน้ำ เดินตามสะพานไปก็จะชมปลาไปด้วยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำพุเต้นระบำนะคะ ส่วนด้านล่างของสระน้ำนั้น ก็จะมีฝูงปลาว่ายไปมาตลอดเวลาค่ะ จะทำให้ลิ้มรสชาติอาหารที่อร่อยนะคะ แล้วก็ได้บรรยากาศที่สวยงามไปด้วยค่ะ แต่ในวันที่อ๋อมมานะคะ ทั้งมีเด็กแล้วก็อากาศข้างนอกค่อนข้างที่จะร้อนมากค่ะ เราก็เลยเลือกโซนด้านในนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ที่จัดตกแต่งได้สวยงามมากเลยค่ะ ตอนแรกนะคะก็ว่าจะนั่งโซฟา แต่เรามากันหลายคนจะไม่พอกันนั่งค่ะ ก็เลยเลือกที่จะนั่งที่โต๊ะนะคะ แล้วก็จะทำให้รับประทานอาหารได้สะดวกกว่าค่ะ ที่นี่นะคะจะมีเมนูเด็ดที่ขึ้นชื่อของร้านค่ะ จะเป็นเมนูเกี่ยวกับเนื้อจระเข้นะคะ แต่ทางอ๋อมค่ะไม่ถนัดด้านนั้น ก็จะสั่งเป็นแค่ยำ ข้าวผัด กุ้งอบวุ้นเส้น และก็ต้มยำธรรมดานี่แหละค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้นะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อ๋อมด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป หากถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ